สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้น้ำมีมีดควานช้างหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ยาวมากๆนะคะทุกท่าน ด้ามรวมฝักสิบเจ็ดนิ้วนะคะทุกท่านด้ามรวมฝักสิบเจ็ดนิ้วกว่าๆนะคะ เฉพาะใบมีดสิบนิ้วครึ่งนะคะทุกท่าน เล่มนี้ยาวมากแล้วก็เป็นควานช้างค่ะที่สวยงามมากนะคะ นี่ค่ะ มีดทรงโบราณมีดทรงดั้งเดิมนะคะทุกท่าน ค่ะ หลวงพ่อเดิมปลุก ปลุกเสกมาคือแบบว่า ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากนะคะทุกท่านเป็นมีดควานช้างนะคะที่ยาว แล้วก็สวยงามมากนะคะ ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะโพเต็มใบค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยรอยเลือดรอยนะใช้ใช้ ใช้คนทำนะคะช่างฉิมช่างสอนะคะทุกท่านเลยค่ะ ร่องนี้ลึกมากแล้วก็เป็นกระหนกดอกไม้นะคะ ใบมีดสวยงามเข้มขลังมวลสารนะคะทุกท่าน ข้างไม้สั่นไม้คอนนะคะ นี่ค่ะ ไม้นี้ก็เป็นไม้มงคลที่เอามาทำด้ามมีดแล้วฝักนะคะทุกท่านค่ะ จะสวยงามมากดูสันมีดนะคะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากสมัยก่อนอ่า คนที่จะพกก็คน อาจจะเป็นพานช้างควานช้างคนดูแลช้างหรือว่าคน พาน ไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาเนาะ เอาใส่ผ้าขม้าคาดเอวหรือว่าใส่ถุงย่ามนะคะตะพายเดินป่าเดินดงเดินเขา สมัยก่อนเขานิยมมีดควานช้างนะคะทุกท่าน ค่ะเป็นทรงโบราณทรงดั้งเดิมนะคะ ใหญ่มากนะคะทุกท่านเลยค่ะ ผ่านการใช้งานมาแล้วค่ะ ให้หลวงพ่อท่านปลุกเสกอธิษฐานปลุกเสกนะคะ จะขึ้นป่าขึ้นเขาหรือว่าเดินทางนะคะทุกท่านรอดปลอดภัย พุทธคุณของท่านศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ ป่าพวกผีปีศาจวิญญาณล่อนเล่หรือว่าสัตว์ต่างๆที่มีพิษนะคะ ลมพัดลมเพเนาะบางที เราไปไหนมาไหนอะค่ะ เรามีมีดหลวงพ่อเดิม พกพาไปด้วยนะคะเดินทางใกล้ไกลแล้วก็ ท่านใดสนใจมีใจรักอยากบูชานะคะทักทายน้ำมาได้นะคะ บูชาไปติดบ้านติดรถบางคนก็ทำธุรกิจการค้าการขายนะคะทุกท่าน ถ้ามีพุทธคุณมีดหลวงพ่อเดิมไปปกปักรักษานะคะ ให้เจริญรุ่งเรืองทำมาหากินขึ้นนะคะชีวิตจะได้ดีขึ้นไม่ตกต่ำนะคะทุกท่าน นะคะ ค่ะ ใบมีดสวยงามมาก มวลสารที่เขาเอามาทำนี่ก็คือเป็น สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ค่ะ สวยงามมากนะคะ ใบนี้มีดเล่มนี้ ค่ะท่านใดสนใจติดต่อทักทายน้ำมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ ทุกท่านค่ะ สวยงามมากมีดควานช้างหลวงพ่อเดิมนะคะ ท้ายนี้น้ำก็ขอ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เดี๋ยวน้ำจะได้หามีด มาให้ทุกท่านได้รับชมอีกต่อๆไปนะคะ น้ำสวัสดีค่ะ